โอ้โห เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า หลังจากที่ห่างหายไปถึง สาม สัปดาห์เต็มด้วยกันเลยนะ แต่ที่เราหายไปเนี่ยนะครับ เพราะเราไปรับงานมานะ มีคนมาจ้างให้เราถ่ายคลิปทำโฆษณานะครับ ซึ่งมันเป็นภารกิจที่โอ้เดี๋ยวก่อน โอ้โหทำไมต้อง สามสี่ กล้องเนี่ยมันเยอะไปไหมไหมเนี่ย เอาสักสองกล้องก็พอแล้วไหมแหมทำเยอะก็รายการคุณไตรภพไปได้กล้องเยอะอ่ะไม่รู้จะหันไปทางไหนดีแล้วเนี่ยเอาเอาเอาสองกล้องพอโอเคนะ แต่ที่เราหายไปเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีคนมาจ้างให้เราทำคลิปนะครับ กับ สาม อาทิตย์ สิบ คลิปนะครับ เราก็เลยต้องไปทำภารกิจนั้นให้มันลุล่วงไปก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำ เดอะแป๊ะสุน Official เลย ถึงแม้ตัวผมจะไปทำงานนะ แต่ใจผมอยู่กับคุณผู้ชมโดยตลอดนะ กับเมนูในวันนี้กับปลาสี่รสเป็นไง
แล้วมีรสอะไรบ้างอะพ่อ
อ้าวก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นมอเตอร์เฮ้ยไม่ใช่ตลกแหมมีรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเห็นไหมมันต้องมีสี่รสสิมันถึงจะถูกต้องนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราก็จะไปถึง หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันนะ ช่วยๆกดหน่อยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว intro มา และวัตถุดิบง่ายๆก็มีดังต่อไปนี้แค่นี้นะครับ จะทำปลาสามรสนะ อันดับสำคัญก็ต้องมีพริก อันนี้คือพริกจินดาแดงนะครับ มีกระเทียม ในที่นี้จะเป็นกระเทียมอะไรก็ได้นะครับ กระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้นะครับ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลนี่ก็จะใช้น้ำตาลอะไรก็ได้ แต่ในที่นี้ผมใช้น้ำตาลปี๊บ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันจะให้รสที่หอมขึ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ หรือบางคนจะใส่น้ำมะขามก็ได้ หรือบางคนก็จะใส่เป็นสับปะรดเปรี้ยวก็ได้ อะไรที่ให้รสชาติเปรี้ยวใส่ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับมะขามนะ เพราะกินมะขามที่ไรเนี่ยได้เรื่องทุกทีเลย ท้องไม่ค่อยดี เจอมะขามเนี่ยจะเสร็จทุกที แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลานะครับครบไปยังสี่รส เปรี้ยวหวานเค็มและก็เผ็ดเห็นไหมมันบอกแล้วมันต้องมีสี่รสนะครับ แล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะครับนี่แล้วก็มีน้ำมันนะครับเอาไว้ทอดปลานะครับ และที่สำคัญพระเอกของเราเราจะทำปลาสามรสเราก็ต้องมีปลานะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้ปลาทับทิมนะครับ ในการจะทำปลาสามรสหรือว่าปลาสี่รสเนี่ยนะครับ ใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับ เราเอามาประยุกต์ทำได้หมดเลย กุ้งก็ทำได้นะครับหมึกก็ทำได้ทำได้ทุกปลาเลย เพราะนั้นพร้อมแล้ว เรามาทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมเครื่องปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันดับแรกเราเอารากผักชีมานะครับ นี่เราใช้รากผักชีนะ เราก็ตัดแต่รากมันนะนะครับนี่ประมาณนี้ปั๊บนี่ตัดรากออกมานะครับ เดี๋ยวใบเนี่ยเราเอาไว้แต่งหน้าจานนะครับ เราก็ หั่นเขาอ่าหั่นเขาให้มันเล็กลงหน่อยนะครับนี่ แล้วก็มีพริกจินดานะครับ คือบางท่านเนี่ยอาจจะเอาพริกแล้วก็ผักชีแล้วก็กระเทียมเนี่ยไปปั่นในเครื่องก็ได้ แต่ผมเนี่ยจะชอบแบบประมาณว่าให้มันมีรายละเอียดหน่อยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ทำการหั่นเขาก่อนนะครับ หั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับ ตรงนี้เราใช้สัก สี่ห้า เม็ดนะ ใครอยากเผ็ดเอาใส่มากกว่านี้ก็ได้ เอาสักห้าเม็ดนะนะครับนี่ของผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมจะไม่ชอบแบบปั่นนะ เพราะผมว่าเนื้อมันจะไอ้นี่ละเอียดเกินไป เราหั่นอย่างให้มันพอเล็กลงหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอามีดเนี่ยนะครับ นี่เลย ผมก็จะให้เขามีเนื้ออยู่บ้าง ไม่อยากปั่นให้มันแหลกเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับบางคนที่อยากจะให้แหลกนี่ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เราก็มากระเทียมนะครับ ผมก็ใช้ทั้งกระเทียมไทยกระเทียมจีนปนกัน กระเทียมตรงนี้ก็แล้วแต่ห้าหกหัว ต่อไปเราก็มาหั่นปลา ในที่นี้เนี่ยนะครับ บางคนจะทอดปลาเป็นตัวก็ได้นะครับ แต่ผมว่าทอดเป็นตัวเนี่ยคือหนึ่งมันเปลืองน้ำมันแล้วมันก็นานมาก วันนี้เราแต่เนื้อมาเราก็ทำการหั่นเขาเลยนะครับ นี่หั่นให้เขาเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วเวลาทอดมันก็จะจะทอดได้ง่ายนะครับ แล้วก็สุกเร็วไม่เสียเวลาคุณพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายนะครับ เราก็เตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทำกันเลยโอเค เราตั้งน้ำมันนะครับ เพื่อเราจะทอดปลานะ ปลานี้เราก็คลุกกับแป้ง แตะแตะนะครับ แตะแตะอย่าให้แป้งเยอะนะ เพราะว่าถ้าแป้งเยอะแล้วมันก็ทำให้ไหม้เร็วเนี่ยเราก็เคาะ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 ออกสักหน่อยน้ำมันร้อนเราก็ใส่ลงไป ปั๊บโอเคคลุกให้มันติดดีๆเลยนะครับ ทั่วๆ แต่ถ้ามันเยอะเราก็เคาะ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 นี่เห็นไหม โอเค ทอดปลาเราก็ดูนะครับ เพราะปลามันเป็นเนื้อสัตว์ที่มันสุกง่ายอยู่แล้ว นี่เราก็ดูเอาว่าให้มันพอที่จะมีความกรอบนิดๆส่วนตัวผมชอบกรอบๆนะครับ เหลืองเป็นที่ใช้ได้แล้ว ก็ทำการ ปิดไฟ โอเค เอาขึ้นมาพักไว้ในจานก่อนนะ คุณผู้ชม ขั้นตอนที่ยุ่งยาก ได้ผ่านไปแล้วนะครับ นี่ก็คือ ปลาทอด โอเค หลังจากนั้นเอาละเราก็ทำการจุดไฟนะครับ เพื่อที่จะคั่วพริกกระเทียม โอเค อันนี้เราเติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะ นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเราได้คั่วพริกกระเทียมได้ โอเค พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปได้เลย โอเค อือหือ เอาละคั่วพริกกระเทียมนะครับ เราก็ทำการคั่วพริกกระเทียมเนี่ยให้ กระเทียมเหลืองกรอบนะครับ เอาละครับ เมื่อพริกกับกระเทียมพอที่จะได้ที่แล้วนะ เราก็ทำการใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใส่สักสามช้อนโต๊ะก่อนนะทำปลาสามรสสี่รสเนี่ยนะครับ มันก็คือเปรี้ยวหวานเค็มเนี่ยแล้วแต่เราชอบ ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสักสามช้อนโต๊ะเหมือนกันเนาะ เราก็เอาละใส่ลงไป โอเค แล้วเราก็ทำการเคี่ยวน้ำตาลปี๊บก่อนนะจะใส่น้ำตาลอะไรก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบที่จะใช้น้ำตาลปี๊บเพราะว่ามันจะทำให้ดูมันมันหอมอะหอมมะพร้าวด้วยนะครับพอน้ำตาลเขาเริ่มละลายเนี่ยน้ำมันก็จะมีรายละเอียดมี texture ที่มันจะเหนียวเหนียวนิดๆถ้าใครชอบเปรี้ยวของสับปะรดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาสับปะรดที่มีรสชาติเปรี้ยวซอยให้มันละเอียดลงไปแล้วก็ใส่ก็ได้นะครับแต่ณที่นี้เนี่ยผมจะแบบง่ายๆไงทุกบ้านน่าจะมีก็คือผมจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับอันนี้เราก็ใส่ในสัดส่วนที่เท่ากันก็คือสามช้อนเหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้เปรี้ยวหวานเค็มทั้งสามอย่างเนี่ยเท่ากันนะครับเนี่ยแล้วก็ทีนี้ก็เคี่ยวให้เขาเหนียวขึ้นเล็กน้อยขณะที่เรารอข้าวเหนียวนะเราจัดจานก่อนมาจัดจานนะโอเค อือหือเอาละแล้วนี้เราก็กลับมาดูพริกกระเทียมเอาละทีนี้เราก็ลองชิมเขาดูนะครับว่ามันเป็นรสที่เราชอบหรือยังใครชอบเปรี้ยวเน้นเปรี้ยวใครชอบหวานเน้นหวานชอบเค็มเน้นเค็มไม่มีสูตรตายตัวนะครับ โอเค เฮ้ยพอดีว่ะ โอ้โหเผ็ดมากก่อนเลยเผ็ดเผ็ดมากเลย ให้ผมว่าสาม สาม สามนี่ก็โอเคนะทำปลาราดพริกเนี่ยนะปลาสามรสเนี่ยนะครับมันก็จะหลายแบบนะบางคนอาจจะใส่กับเครื่องตรงนี้นะอยู่ในอยู่ในจานแล้วค่อยเอาปลาเรียงลงไปนะครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบที่จะเอาปลาเรียงลงไปก่อนนะครับอ่านี่ดูนะนี่เอาปลาเรียงลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการราดนี่อย่างนี้นะครับเราก็แต่งหน้าเขาสักนิดนึงอือหือเอาละพริกเริ่มงอแล้วแต่งหน้าเขาซะหน่อย เป็นยังไงกับปลาโอ้โหหน้ามันเลยกว่าจะเสร็จอืมปลาสี่รสเป็นไงน่ากินไหม นี่เลยจ้า เดี๋ยวเราไปกินกัน และก็มาถึงตอนสำคัญนะครับก็คือช่วงสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือกินบางคนนะอย่างที่ผมบอกไม่ได้ดูถึงท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับเพิ่มเติมนะเสียดายนะไม่ได้ดูถึงท้ายคลิปนะดูดูกันหน่อยนะนี่นี่นี่วันนี้มีขนมจีบกุ้งหมูด้วยนะเดี๋ยววันไหนว่างแล้วเดี๋ยวเราจะทำเพราะว่ามันมีขั้นตอนรายละเอียดมากนิดหน่อยเพราะนั้นเดี๋ยววันหลังวันหลังเราทำให้ดูแต่วันนี้เรามาชิมดูซิว่าปลาสี่รสของเราเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงอันดับแรกนะเราต้องชิมน้ำราดเขาดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นยังไง อืมผมว่าที่ผมใส่สามช้อนเนี่ยนะอย่างละสามช้อนนะผมว่ามันก็พอดีนะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาลงตัวเลยมันมาลงตัวกันเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมเนื้อปลาดูนะครับอือหือมันจะมีพริกละเอียดละเอียดเนี่ยลอยอยู่กระทงกระเทียมนะอือหื ม เขาก็จะมีความ หวานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้รสชาติเปรี้ยวแล้วก็เค็มเผ็ดมาเนี่ยเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยนะเนี่ยนะครับคนที่อยากจะมาลองทานที่ร้านแป๊ะสุนนะไม่มีนะครับเมนูนี้ไม่มีนะผมทำให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อพ่อบ้านแม่บ้านจะเอาไปทำให้ลูกๆทานได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราจะไปถึง หนึ่งแสน ซับด้วยกันเกือบแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะมาชิมบะหมี่ของร้านแป๊ะสุนนะ ก็มาได้ง่ายๆนะครับไปที่ตรงนี้ พิมพ์ไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ว่าบะหมี่แป๊ะสุนนะก็จะมีแผนที่ให้ท่านมาได้โดยง่ายบางคนถามว่าแป๊ะสุนอยู่ที่ไหนแป๊ะสุนอยู่ชลบุรีนะครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวนะก็แวะเวียนมาได้ครับสำหรับคลิปนี้อายุวันโนสุขังพลังลาแล้วจ้า